วันนี้ต้องเดินไปทำงานค่ะ เจอผักตำลึงก็ลองเก็บไปซะหน่อย แต่มันจะออกขนๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ มันจะมีขนนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ลองดู นี่ค่ะ เยอะเลย นี่ค่ะเพื่อนๆดาได้มา หนึ่งกรัมพอดีเลย เดี๋ยวจะลองไปกินหน้าตาเขาเนี่ยเพื่อนๆ เหมือนกับ ใบตำลึงผักตำลึงบ้านเราพันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แต่มันจะมีขนๆหน่อยนึงนะคะ ข้ามไฟแดง ข้ามไฟเขียวก่อนค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็มีฝรั่งเขาก็ชะลอรถมอง แต่ไม่มีใครบีบแตรนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย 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 อันนี้ ไม่ได้เอา ที่จับมา ไม่ได้เอาขากล้องมาจะสั่นนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยได้แล้ว ผักตำลึง กินได้แน่นอนเนาะ เพื่อนๆรู้ไหมว่ากินได้หรือเปล่า แต่ดาจะลองนะคะ โอ้โห เป็น บ้าหอบฟางเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้จะให้แฟน เพื่อนๆเห็นไหมคะ ฟ้านี่ ฟ้านี่โอ้โหแบบสีครามมากเลย เมืองนอกสวยมากเลยตอนเนี้ย วันนี้เป็นวันที่มีอากาศดีอะค่ะเพื่อนๆ ไม่ เอ่อ มันร้อนอะค่ะ นะ มันไม่หนาวอะ ดาจะพูดแบบเนี้ย เกือบจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวดาจะ เนี่ยสะพายมาเนี่ยก็คือ บ้าหอบฟางเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันเนี้ยดาจะให้แฟนเอาไปให้น้องเขาที่ดุสเซลดอร์ฟ เขาเอ่อ ไงล่ะ จะต้องเอาผักเอ ไม่ใช่เอาผัก เออ สะระแหน่พูดผิด สะระแหน่ แล้วก็ เอ่อ ใบเปรี้ยว ผักสลัดของดา เอาไปฝากน้องเขา น้องเขาไม่ค่อยสบาย แล้วก็เอานาเอร่าผลิตภัณฑ์จากของบริษัท ที่น้องเขาสั่งไว้ เจ็ดกระปุกต้องไปส่งเขาด้วยค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์บางตัวแนะนำจากบริษัทดาก็ฝากไปด้วย พร้อมกับ เอ่อ เขาเรียกกระบอกเขย่า น้องเขาอยากได้ค่ะ น้องเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเขาถูกใจมาก ดาก็เลยต้อง ให้แฟนไปที่ดุสเซลดอร์ฟไปเขตนั้นแล้วก็แวะไปให้เขานะคะ อันนี้เดินผ่านมาก็ต้องอดเก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมไม่ได้ ทุ่งหญ้า เขียว มันเป็นหัวมุมโค้งที่ดาเดินไปทำงานประจำ ถ้าหิมะตกเขาก็จะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้คือสี่แยกนะคะ สี่แยกที่จะไปบ้านเรา สี่แยกสอง ในเมืองฮิลเดนจะมีสองสี่แยกนะคะ นี่เป็นสี่แยกที่สอง จะสั่นนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สี่แยกนี้ดาเคยจับภาพตอนตะวันตกดินสวยมากเลย เดี๋ยวดาก็จะต้องกดกดไฟให้มันเป็นสีแดงก่อนนะคะ เอ้ยพูดผิด เนี่ยมันก็จะมีสัญญาณมา เราก็เตรียมรอ เขียวแล้วดาก็จะเดินไปนะคะ พูดผิดกดให้มีไฟแดง อุ้ยแดงแล้วต้องรีบเดิน เอาดาเดินข้ามก่อนนะคะ รถเยอะ ไม่ทันละ เขียวอีกหนึ่งรอบต้องรีบเดินค่ะ เดี๋ยวไม่ทันอีก ตอนนี้ดาก็จะเดินเข้ามาในที่ส่วนตัวของเอ่อของคนเยอรมันนะคะ บริเวณนี้ เขาก็เคยสั่งอาหารจากเราค่ะ แฟนเข้ามาส่ง แฟนบอกว่าเอารถเข้ามาไม่ได้ เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคล แต่ว่าดาก็เดินเข้ามานะคะ ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆมุมเนี่ย มุมยายคนนี้ปั่น ปั่นเชือกปั่นได้อะค่ะ ชอบมากเลย เดี๋ยวต้องเก็บ เก็บภาพไปให้เพื่อนๆดูสักนิดนึง ไม่รู้ว่ามีคำอธิบายอะไร แต่ว่า ป้าสวยมากเลยค่ะ ป้าถ่ายป้าแล้วป้าขอให้ดังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะป้า <laughs> แล้วก็จะมีที่นั่งให้ให้ให้นั่งเล่นบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ เยอรมนี ไม่ทราบว่าเมืองไทยเหมือนที่นี่หรือเปล่าคะ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาเนี่ยจะจอดไม่ได้ เพราะเขาตันตรงนี้ไว้ เจ้าของที่เท่านั้นที่ว่าสามารถเข้าไปจอดได้อะค่ะ วันนี้ดารัดเข้ามาที่อำเภอนะคะ อำเภอที่ดาอยู่ค่ะ อันนี้คือ คือตัวตึกนะคะ อ้อมเลยค่ะ ทำอ้อมเลย อันนี้คืออำเภอของเมืองที่ดาอยู่นะคะ เขาจะมี ปั้นเป็นสถาสถาเขาเรียกอะไร สถาปัตย์สถาปัตย์เนาะ สถาปัตย์อืมเป็นหินค่ะ อืมก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะคะ แล้วซ้ายมือก็จะเป็น สำหรับคนมาแต่งงานค่ะ หวังว่าดาคงจะได้มาเยี่ยมตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เดินทะลุออกมา ก็จะเป็น คาเฟ่ที่ดังมากๆ ชื่อว่า Extra Blood แต่ Extra Blood ก็ยังไม่ให้เปิดเคย คิดว่าวันจันทร์จะได้เปิดกันทุกคน แต่ว่าเขาจะให้นั่งแบบไหน โต๊ะหนึ่งห่างกันสองเมตรงงค่ะไม่รู้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะมีคนมาอาบแดดค่ะ ฝรั่งชอบอาบแดดเพื่อวิตามินนะคะ เพราะว่าเมืองนอกมันไม่ค่อยมีแดด แสงแดดสร้างวิตามินดี สร้างเลือดสร้างกระดูก ทุกคนรู้ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเรา ถ้าแดดแรงๆ เราก็ต้องระวัง หรือเมืองนอกแดดแรงๆ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าดาก็เคยเป็นฝ้า เพราะว่านั่งให้ดาก เอยพูดผิด ให้แดดมันอาบค่ะ อาบซะจนเป็นฝ้าเลย สวยมากเลยค่ะ ต้องขอเก็บภาพสวยๆ สวยจังเลย อันนี้ป้ายนี้เขาบอกว่าอันนี้คือที่ส่วนตัวห้ามจอดไม่งั้นเขาจะมายกรถนะคะ ชอบจังเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือร้านเสริมสวย สวยมากเลยคลาสสิกมากเลยค่ะ ต้นไม้เริ่มออกใบแล้วสวยจังเลยค่ะ เมื่อกี้ผู้ชายคนเมื่อกี้เดินอยู่น่ะ เขาหยุดชำเลือง <laughs> ดาก็ต้องปิด <laughs> เอากล้องหันไปด้านบน นี่ค่ะ บรรยากาศเริ่มดี คนเริ่มออกมาเดิน ร้านก็จะเริ่มเปิด ดาก็จะไม่รู้ไม่รู้จะทำอะไร ก็พาเพื่อนๆเดินมาทำงานนะคะ แม่ใหญ่นั้นคือลูกค้าร้านค่ะ Hallo!
Ach, hallo.
Hallo!
Hi. Nächste Woche sehen wir uns.
Ja, aber ich weiß nicht, welche äh, Gesetz, was die, was die äh, sagt, zwischen Tisch zwei Meter, das, das weiß, wissen wir noch nicht.
Das weiß ich nicht. Das, das, die, da müsst ihr mal Ordnungsamt anrufen hier in Hilden.
Ja, schlimm, ne?
Die wissen das. Ja, da müsst ihr einhalten.
Vielleicht haben wir vielleicht höchstens fünfzehn Leute <laughs> noch nicht mal. Kommen Sie vor, ja?
Aber ist doch draußen auch.
Ja, versuchen wir äh, zu machen.
Ne?
Ich weiß nicht, ob.
Draußen. Ihr könnt da vorne auch schön machen. Draußen.
มาแล้ว เอาผักมาด้วย ผักตำลึงป่า มองมองมองเนี่ย <laughs> กินได้เนาะ
ได้
โอเค
ยอดน้อยพุ่นล่ะ
โอ้ยอดใหญ่กว่านี้มีอีกเหรอ
นี่
โอ้เอาแค่นี้ไปก่อนนะ
ใหญ่บักใหญ่เลย
เออ เดี๋ยวมาทำอะไรกินกันเนาะวันนี้เนาะ
เออ
บรรยากาศที่ร้าน <laughs> อย่าตกใจนะคะเพื่อนๆ วันจันทร์นี้จะเปิดแล้วค่ะ ต้องเร่งทำให้เสร็จ ไม่งั้นได้เรื่อง น้ำมันทะลุจากบ้านหลังนี้ลงมาค่ะ Alleinarbeit. Wann wird fertig?
Sonntag.
Oh, sehr gut. Und mit der Farbe streichen oder nur oh, fertig?
Ne, Sonntagmorgen noch streichen.
Ah, okay.
Ne?
Ja, ja.
Heute alles vorbereiten, morgen tapezieren.
Mhm. Ja, okay.
Nur Samstag kann ich vielleicht nicht, mal gucken, weiß ich noch nicht genau.
Ja, ja, ja.
Aber wir kriegen es auf jeden Fall rechtzeitig hin.
โอเค นี่ค่ะคือคุณช่าง คุณช่างรูปหล่อ และแล้วก็ได้อาหาร ผักตำลึงที่ดาไปเก็บข้างทางมา ตำลึงฝรั่ง หวังว่าคงไม่คันคอ แล้วก็ซุป ซุปอันนี้เขาเรียกว่าซุปบุงหลิวนะคะ บุงหลิว เป็นซุปคล้ายๆกับเอ่อกุ้งหมูสับอะไรพวกเนี้ย ออกจะรสชาติเหมือนต้มยำ แล้วก็ขนมจีนน้ำยาป่ารวมกันค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวผัดนะคะ นี่คืออาหารเที่ยงของดา นะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ คุณอาปติศค่ะ